สวัสดีครับพบกับผมอ้ำธนโกนะครับก็นั่งชิวๆอยู่หน้าบ้านนะครับก็ไปรษณีย์มาส่งอันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในนี้จะเป็นอะไรนะครับ เป็นมีดหมอแหละนะครับน่าจะเป็นมีดใหญ่ ที่ท่านนี้นะครับเช่าจากที่ไหนมาไม่รู้นะครับแต่ก็จำเป็นต้องใช้เงินนะครับก็เลย ส่งมา แบ่งปันที่ผมนะครับก็ผมไม่ได้สนใจว่าเช่าจากที่ไหนแต่สนใจว่ามีดแท้ไหมเท่านั้นเองนะครับก็มีมาทั้งหมดห้าเล่มนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับเล่มนี้เป็นด้ามงานะครับสภาพสมบูรณ์สวยนะครับสภาพสมบูรณ์สวยอ่าเป็นด้ามงาปีฝีมือช่างยิ่งปีหกหก นะครับแท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับฝีมือช่างยิ่งนะครับอ่ะหนึ่งเล่มนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเทพสัตรานะครับเทพสัตรานี่นะฮะ ด้ามแกะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเป็นวาระพิเศษนะครับอ่ะ เล่มที่สองนะครับ การที่เราเก็บมีดแท้นะครับคือบางครั้งเราไม่ได้อยากขายแต่ว่าเวลาจำเป็นที่เราที่เราจำเป็นจะใช้เงินเนี่ยมันได้เงินนะครับอ่ะอันนี้ครับ นี่เป็นเลื่อนสมณศักดิ์ห้านิ้ว นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ห้านิ้วนะครับสวยงามเลยเล่มนี้ช่างยิ่งนะครับอ่ะ นี่ของหายากมาแล้วนะครับด้ามกระดูกนะครับนี่ลายหน้าเกี้ยวนะครับลายหน้าเกี้ยวเล่มใหญ่เลย นะครับหน้าเกี้ยวโอ้ยันตรีตรงนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับพระคาถามงกุฎพระเจ้าแล้วก็ยันตรี นะครับเล่มนี้ปีหกสี่นะครับฝีมือช่างชัยสวยงาม ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเล่มนะเล่มนี้เป็นด้ามไม้ขนุนนะครับ เล่มนี้เป็นปีหกหกนะครับหกหก นะฮะลายจักรนารายณ์นะครับปีหกหก นะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับแต่ลายจักรนารายณ์หายากมากนะครับเป็นไม้ขนุนนะครับนี่ โอเคครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับแต่ละเล่มมีราคานะครับแบ่งปันไม่แรงนะครับเอาไปเผยแผ่บารมีหลวงพ่อต่อนะครับใครมีนะครับที่เป็นมีดแท้ๆอยากแบ่งปันแอดไลน์มาได้เลยครับสวัสดีครับ